สวัสดีครับผมนายธนพงศ์ศักดิ์วรรณโชติ 5310060073 ครับผม ครับ งานที่จะทำต่อไปนี้นะครับ เป็นงานของโครงจักรยานนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเลือกที่ Front Plane แล้วก็สร้างเส้น Center Line ขึ้นมาครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มากำหนดให้ เส้น Center Line เส้นนี้นะครับผม เป็นเส้น Dynamic Mirror นะครับ ครับ เพื่อที่จะทำการสะท้อนภาพที่เราวาดออกไปในฝั่งซ้ายให้มาอยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งขวามาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมก็ เรามาลองวาด โครงของชิ้นงานคร่าวๆกันก่อนนะครับผม ก็ใช้คำสั่งของ เส้นตรงกับใช้ตัวโค้งนี้นะครับผม ก็สร้างขึ้นมาสังเกตเห็นว่าเมื่อเราวาดภาพในฝั่งซ้าย จะปรากฏภาพในฝั่งขวาให้เราได้เห็นด้วยกันนะครับผม ก็หมายถึงว่ามันสะท้อนภาพที่เราวาดออกไปนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเส้นด้านล่างตัวนี้ให้เป็นเส้น Center Line นะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้จุดนี้แล้วนะครับผมให้เราใช้ Smart Dimension โดยกด Shift ค้างไว้ด้วยนะครับ กำหนดขนาดฝั่งนี้แล้วก็ลากลงมาข้างล่างครับผม กำหนดให้เป็น 40 นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ด้านซ้ายสุดก็เป็น 10 ครับ ก็ชั้นต่อไปก็จะเป็น 15 ครับผม โอเค แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น 20 ครับ หลังจากที่เราได้ ชิ้นงานหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ให้เรากำหนดขนาดในตาม แนวยาวนะครับ ตรงนี้เป็น 30 ครับผม แล้วก็ ด้านนี้ เป็น 60 ครับ อ๋อขอแก้ขนาดก่อนนะครับ เรามากำหนดจากข้างนอกก่อนแล้วกัน เริ่มที่ 134 แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 84 ครับผม และสุดท้ายนี้ ตรงส่วน นี้ก็จะเป็น 60 ครับ โอเค และส่วนตรงนี้ก็จะเป็น 30 แล้วก็ตรง โค้งตัวนี้นะครับ ให้เราดึงมันขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เราก็จะได้ งานหน้าตาประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราใช้ คำสั่ง fully define นะครับ โดยมาที่ tool แล้วก็มาที่ ตรง dimension นะครับ dimension to dimension โอเคครับ dimension แล้วก็มาที่ fully define นะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้ อย่างนี้แล้วปุ๊บ ก็ให้เราใช้คำสั่งในการ revolve นะครับผม ก็กดมาที่ เดี๋ยว fully define ใหม่นะครับผม fully define แล้วกดเครื่องหมายถูกต้อง โอเคครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็ มา ดูในส่วนของ revolve นะครับผม โอเค แล้วก็ทำการ revolve โดยที่ใช้เส้นศูนย์กลางด้านล่างนะครับ เป็นเส้น แกนกลางในการหมุนนะครับผม แล้วกดถูกต้องครับ ก็จะได้ งานอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เราใช้คำสั่งของการ fillet นะครับผม แล้วก็มา fillet ในส่วนของขอบฝั่ง นี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงขอบนะครับผม โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ขนาดเข้าไป เป็น 5 นะครับผม เรากดตกลง ก็จะได้งานอย่างนี้ครับผม หลังจากที่เราได้งานลักษณะหน้าตาอย่างนี้แล้วปุ๊บ เราก็มาดูที่ ตรงส่วนของ front plane นะครับผม ให้เรา insert sketch เข้าไปใหม่นะครับผม โดยที่มาดูที่เส้น ตรงจุด origin นะครับผม ให้เราสร้างเส้น center line ขึ้นมา แล้วก็กำหนดความยาวของเส้น center line เส้นนี้นะครับผม ให้มีขนาดเท่ากับ 225 ครับผม โอเค และที่ปลายของเส้น center line นี้นะครับ เราจะสร้าง รูปขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ วาดเป็นภาพลักษณะคร่าวๆขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค และทีนี้เราก็มากำหนด ขนาดกำหนดมุมต่างๆนะครับ ก็ตรงด้านล่างสุดนี้เป็น 100 แล้วก็ไล่ขึ้นไปจะเป็น 250 ครับ รู้สึกว่า ผิดด้านครับผม 250 อยู่ตรงนี้ครับ 250 โอเค หลังจากนั้นเราก็มากำหนดตรงนี้ครับผม ให้เป็น 135 ผิดด้านอีกแล้ว 135 อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ขออภัยครับ โอเค มันเป็น 135 ของมันอยู่แล้ว แล้วก็มากำหนดขนาดความสูงตรงนี้เป็น 3 แล้วก็ความกว้างตรงนี้เป็น 2 ครับผม และทีนี้เราก็มากำหนดความยาวของด้านล่างนี้นะฮะ ให้เป็น 10 โอเค แล้วก็กำหนด ระยะตรงนี้ ให้เป็น 3.5 นะครับ แล้วก็ระยะตรงนี้ เป็น 4.5 ครับผม หลังจากได้ชิ้นส่วนอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราใช้คำสั่งของ Mirror นะครับผม ตรง Entity to Mirror นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเส้นที่เราสเก็ตไว้ทั้งหมดเมื่อกี้ครับผม แล้วก็ Mirror About ให้เลือกเส้นศูนย์กลางข้างล่างนี้ฮะ แล้วกดถูกต้อง โอเค ครับผม หลังจากที่เราได้ชิ้นงานนี้นะครับผม ก็ ให้มาเลือกที่ Revolve นะครับ Revolve แล้วกด No นะครับผม หลังจากนั้น เอา ตัวแกนนะครับผมก็ให้เป็น แกนของชิ้นงานด้านล่างนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่เห็น ตัวแกนนี้แล้วให้เราใช้คำสั่ง temporary access นะครับผม ก็จะเห็นเป็นเส้นศูนย์กลางของแกนนี้ขึ้นมาครับ แล้วกด คลิกที่แกน หลังจากนั้นมันจะขึ้นภาพล่างนี้ขึ้นมานะฮะ ต่อไปให้มาเลือกตรง Thin Feature นะครับ ตรง Thin Feature นี้ให้เป็นความหนาเป็น 1.5 มิลลิเมตรครับผม แล้วกดถูกต้องครับ ทีนี้ เราจะมาเปลี่ยนชื่อ ของชิ้นงานก่อนนะครับ โดยที่ตัว Revolve 1 ตัวนี้ จะกำหนดให้เป็น แกน ล้อนะครับ ให้ใช้ชื่อเป็นแกนล้อครับผม แล้วก็ ตัวที่2ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาตรงนี้จะเป็น โครงล้อครับ โอเค หลังจากได้ชิ้นงานลักษณะนี้ขึ้นมาปุ๊บ ให้เรามาที่ด้านบนนะครับ ที่ท็อป แล้วก็ให้เราทำการ สร้าง ภาพสเก็ต ก็ insert sketch ขึ้นมานะครับ ที่ท็อป นะครับ ที่ top นะครับผม insert sketch ที่ top เข้าไป แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมา ให้มี diameter เท่ากับ 2 มิลลิเมตรครับ โอเค หลังจากได้วงกลมตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ก็กำหนดให้ระยะห่างของวงกลมนะครับ ตรงนี้เป็นห่างจากขอบด้านขวาตัวนี้เป็นระยะ 45 นะครับ โอเค แล้วก็หลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะครับผม โอเคเราก็มาเลือกตรงส่วนที่เราสร้างเมื่อกี้เป็นสเก็ต3ใช่ไหมฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น ซี่ล้อครับผม ครับ หลังจากนั้นเราให้เรามาดูที่แกนด้านหน้านะครับ ตรง front view นะฮะ ก็ซูมเข้าไปนะครับผม โอเค ที่ front view นะครับ ให้เราทำการ insert sketch ขึ้นมาเช่นเคยนะครับ front plane insert sketch ครับ ให้เราใช้เส้น center line นะฮะ มาคลิกตรงศูนย์กลางของรูปที่เราวาดขึ้นไว้ตอนอยู่ตรง top view นะครับ แล้วก็กดให้มันลากยาวขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension ในการกำหนดมุมครับผม กำหนดมุมเป็น 95 นะครับ โอเค หลังจากนั้นจะสังเกตเห็นว่าเส้นตัวนี้จะตัดเข้ากับโครงของล้อนะฮะ ก็ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นเส้นนำทิศทางการดึงครับผม โอเค หลังจากนั้นให้เรากลับมาดูที่ตัวชิ้นงานที่เราทำไว้เมื่อก่อนหน้านี้นะฮะ ตรง front plane นะครับ ก็ให้ใช้คำสั่งของ extrude นะฮะ extrude ตรงตัว front ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ มาดูตรงซี่ล้อใหม่นะฮะ ให้ใช้คำสั่ง extrude ขึ้นมา ครับผม แล้วก็ extrude ขึ้นมาเป็น up to body นะฮะ โดยที่ตรงสีน้ำเงินตัวนี้คือตัว direction นะฮะ ใช้เป็นเส้น เดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอทำการแก้ใหม่นะครับผม ออกจาก exit sketch ก่อน แล้วก็มาดูที่ซี่ล้อใหม่ แล้วใช้คำสั่ง extrude ขึ้นมาฮะ มาแล้วครับผม แล้วก็ใช้เป็น up to body นะฮะ เลือกตรงนี้เป็นเส้
ไม่อยู่ปะ
นนำทิศทางนะครับผม แล้วก็ตัว body ตัวนี้ก็เป็นโครงจักรยานนะฮะ
อ๋อเหรอ
โอเค
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหาทางเข้า
แล้วก็กด ทิศทางตัวนี้มันจะผิดนะฮะ
ฮะ ถ้ามีอะไรจด
ให้เรา เปลี่ยนมันกลับขึ้นมาแล้วก็
อ๋อเก้า
up to body ฮะ body ตัวนี้ แล้วกดถูกต้องครับผม
อ่ะ
ก็จะได้ซี่ล้อจักรยานซี่ที่ 1 มานะฮะ
นิดนึง
หลังจากนั้น
อะไร
ให้เราใช้ pattern ของ circular pattern นะฮะ
ก็ใช่ไงกูก็ไปเลย
มาถึงเราก็มาใช้
อ๋องั้น ทำธุระให้เสร็จก่อน
ตรงตัว boss extrude นี่นะฮะ เป็นตัว feature
มาสายเหรอ
แล้วก็มาใส่ตรง จำนวนของ C เป็น 32 ครับผม แล้วก็ตรงแกนตรงนี้นะฮะ ให้ใช้แกนกลางของ
เอา มีอะไรไอเดีย
ศูนย์กลางตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะเห็นว่าเป็นซี่ล้อขึ้นมาแล้วนะฮะ
ไม่ไปเอา
ถ้าเกิดว่าซี่ล้อ มันไม่ขึ้นมาให้เรากดตรง geometry pattern นะฮะ
บอกมึงว่า
แล้วกด ถูกต้องครับผม ก็จะพบว่าเราจะได้ซี่ล้อทั้งหมดโผล่หน้าขึ้นมาแล้วนะฮะ ต่อไปให้เราใช้คำสั่งของ mirror นะครับผม โดยที่ตรงตัว feature นะครับ to pattern นะฮะ เราก็มาเลือก ตรงส่วน
อยู่บ้านเหรอแฟน
นี้นะฮะ ก็ให้เลือกเป็นตัวที่ boss ออกมานะฮะ แล้วก็ตัว circular ครับผม โอเค จากนั้น mirror to surface to mirror surface to plane โอเคนะ ก็มาเลือกที่ line plane นะครับผม ตรง mirror ตัวนี้ mirror plane โอเค หลังจากนั้นกดถูกต้อง โอเคครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว